รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Diary มีดีที่เดินทาง สัปดาห์นี้นะครับเรายังอยู่กันที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี กิจกรรมสนุกสนุกอาหารอร่อยๆ และโรงแรมที่น่าพักจะมีอะไรบ้าง ติดตามกันได้เลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมบอมนนทัศน์นะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ The Diary มีดีที่เดินทางนะครับ สัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดราชบุรีนะครับ แน่นอนนะครับทุกคนครับเวลาเราไปเที่ยวต่างจังหวัด สิ่งที่ทุกคนเนี่ยต้องค้นหาก็คือร้านกาแฟที่อร่อย วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่จังหวัดราชบุรี และมีร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่งที่เขาบอกว่ามีดีทั้งกาแฟมีดีที่ที่พัก แต่ว่ารสชาติของเขาจะเป็นยังไงนะครับ ตามมาได้เลยครับทุกคน อย่างที่ผมบอกกันไปนะครับ เวลาเราไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยสิ่งที่ทุกคนต้องตามหาคือร้านกาแฟ และร้านนี้นะครับก็คือเพิ่งเปิดใหม่มาได้ไม่นานเลย เราไปคุยกับเจ้าของร้านกันเลยนะครับพี่รถสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่รถ
ค่ะ
ร้านบางเวลาคาเฟ่เปิดมานานยังครับ
ค่ะ เมื่อปลายปีที่แล้วค่ะ ประมาณเดือนกรกฎา
ปลายปีที่แล้วอ๋อก็ถือว่าไม่นานมากเลย
ค่ะใช่ค่ะ ไม่นานค่ะ
แล้วพอเราเปิดร้านเนี่ยเริ่มมีคนรู้จักเข้ามาที่ร้านหรือยัง
ตอนเปิดใหม่ๆก็ยังไม่มีนะคะ แต่พอหลังจากนั้นสักพักไม่
ครับ
สองสาม เดือนอะไรเงี้ยค่ะก็มีนักท่องเที่ยวมาพอดีข้างในมันเป็นตลาดรถปล่อย
อือฮึ
มันก็จะเป็นทางผ่าน
อา
ซึ่งก็จะมีนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดกรุงเทพอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เข้ามาเขาก็จะสะดุดตาเรื่องโครงสร้างหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ อา
ธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะแวะ พอแวะหลังจากนั้นก็จะเริ่มทยอยมากันเยอะขึ้นเหมือนปากต่อปากอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
ครับ หลังจากเทปนี้ออนนะครับ The Diary นะครับผมมั่นใจเลยแฟนๆช่องห้านะครับมามาเที่ยวกันชัวร์ๆบางเวลาคาเฟ่แล้วคราวเนี้ยสไตล์การตกแต่งเนี่ยเป็นสไตล์ที่เรียกว่าอะไรครับ
ค่ะ เป็นเหมือนกับ minimal แล้วก็แบบว่าเหมือน
อือฮึ
คือเป็นไม้เก่าแต่ทำไม้เก่ายังไงให้มันดูดูทันสมัยดูไม่รกจนเกินไปดูไม่น่ากลัวอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็เลยออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะก็คือคิดกันเองแล้วก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ
อืมก็เป็นอีกหนึ่ง checkpoint ที่
ค่ะ
ที่คอกาแฟเนี่ยต้องมาแน่นอนอ่ะวันนี้ถึงที่ร้านแล้วไหนอันไหนคือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
signature ของที่ร้านครับพี่รส
อันนี้ก็จะเป็นตัวถ้าเป็นกาแฟอ่ะถ้าเป็นขนมก็จะเป็นสโคนค่ะที่
ขนมก่อนละกันขนมก่อนละกัน อันนี้คือสโคน
ใช่สโคนเป็นมิเป็นสไตล์มินิสโคนนะคะอันนี้
ครับ
สโคนแคนเบอรี่ค่ะอ่าใช่ค่ะก็จะเป็นแยมบลูเบอรี่นะคะ
แคนเบอรี่ อ่า
ที่ทำเองเหมือนกัน
อันนี้สโคนนี่พี่รถไปเรียนมาจากไหนครับเนี่ย
เคยชิมรสชาติของน้องที่เขาไปเรียนมาหรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็ชิมเฮ้ยรสชาตินี้ไหนลองทำบ้างสิ
โอ้
เราก็ใช่ค่ะก็เลยลองมาทำเอง
ทั้งหมดคือลองลองทำหมดเลยไม่ได้ไปเรียนเลย
ใช่แล้วก็ ไม่ได้ยังไม่ได้เรียนค่ะ
คราวนี้มาที่เมนูเครื่องดื่มกันบ้างดีกว่า อ่ะฝั่งพี่รถก่อนละกันครับอันนี้คือ
อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นเอ่อ Orange Black นะคะที่เราตั้ง ชื่อก็อ่าก็คือน้ำส้มกับกาแฟนั่นเองกาแฟก็คือเป็นเอสเปรสโซ่เอ่อเอสเปรสโซ่ช็อต
Orange Black ครับ
ก็เทราดลงน้ำน้ำ
น้ำส้มไป
น้ำส้มไปเลยนะคะ
ครับ
ก็จะได้รสชาติของความผลไม้แล้วก็จะได้ความขมของกาแฟนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ เหมือนกาแฟที่ ใส่น้ำตาลแต่ว่ามันไม่ใช่น้ำตาลมันคือผลไม้
ใช่ ผลไม้ใช่ค่ะที่นี่จะไม่ค่อยเน้นหวานนะคะหมายถึงว่า
อืม
ส่วนใหญ่จะอย่างหวานปกตินี่ก็คือจะเป็นหวานน้อยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าลูกค้าจะเพิ่มอะไรเงี้ยก็ก็
อืม ก็ค่อยเป็นหวาน
ใช่ใช่ค่ะ
เหมือนที่อื่น <chuckles>
ที่นี่จะไม่ค่อยเน้นหวาน
ครับเดี๋ยวจะให้พี่รถเนี่ยแนะนำเมล็ดกาแฟของที่นี่หน่อยดีกว่าว่ามาจากไหนบ้างครับ
ค่ะอันนี้จะเป็น Black Ball นะคะก็คือจะเป็นของที่น้องที่รู้จักกันคั่วให้
อ่านี่แล้วของนี้ล่ะ
อันนี้จะเป็นของคอสตาริกานะคะอันนี้จะเป็นเม็ดสำหรับที่ใช้
โอ้ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลยนะครับที่นี่
<laughs> อันนี้จะเป็นเม็ดนอกสำหรับที่ลูกค้าแบบว่าอยากทานแบบเด็กอยากทานแบบ drip แบบอ่อนๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถเป็นเม็ดนอกตัวนี้ได้นะคะซึ่งทางร้านก็จะเป็นการบดมือหรือให้ลูกค้าแบบมีส่วนร่วมในการ
อ่าครับ อืม
drip ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อคือถ้าสมมุติเราอยากจะมาลองบดเองที่นี่ก็ให้เราบดเองเลยเหรอครับ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะบดเองแต่บดมือแล้วก็อาจหรือถ้าเกิดใครอยากจะสะ drip เองได้พอ drip ได้บ้างก็สามารถทำได้เลย
ครับใครที่อยากจะมามาได้ทางไหนบ้างครับพี่รถ
หาเราได้ก็คือในเพจของบางเวลาสวนผึ้งเลยเป็นภาษาไทยได้เลยค่ะหรืออ่า
ครับ
search ใน Google ก็ได้ค่ะก็จะเจอขึ้นเลยขึ้น
Google เลยเขียนว่าคาเฟ่บางเวลา
ได้เลยค่ะมาได้เลยค่ะ
ขึ้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการมาก็ถือว่าง่ายมากนะครับคุณผู้ชมคนไหนนะครับมาเที่ยวจังหวัดราชบุรี
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกง่วง ง่วงอย่าขับนะครับทุกคนครับแวะทานกาแฟที่บางเวลาคาเฟ่ก่อนอันนี้ผม confirm เลยว่ากาแฟของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆเอาละครับพี่รถครับเมื่อกี้พี่รถบอกว่าที่นี่มีเป็นห้องพักด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังไงเดี๋ยวผมจะขอไปดูห้องพักหน่อยนะครับวันนี้เพราะว่าคุณผู้ชมเวลามาเที่ยวต่างจังหวัดทั้งทีก็ต้องแบบอยากจะมาพักผ่อนให้เต็มที่
ได้ ได้ ค่ะ
ครับยังไงเดี๋ยวตอนนี้ผมขอตัวไปทานข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาขอดูห้องพักอีกทีหนึ่งนะครับพี่โรจน์ครับ
ได้ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคขอบคุณพี่โรจน์มากครับ ดื่มกาแฟกันไปแล้วนะครับ ต่อไปเราจะพาทุกท่านไปหาอาหารอร่อยๆกัน แต่ว่าจะเป็นอาหารประเภทอะไร ติดตามกันได้ช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย บริษัท ไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราไปทำกิจกรรมกันมาแล้วนะครับผมแน่นอนว่าหลังจากทำกิจกรรมท้องมันเริ่มหิว ผมก็มาอยู่ที่ร้านอาหารที่มีชื่ออีกหนึ่งร้านนะครับในสวนผึ้งนะครับ ไปเจอกับเจ้าของร้านกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับคุณมดครับ
สวัสดีค่ะ
ผมมดเป็นเจ้าของร้านที่ชื่อว่า
ครัวทะเลหุบเขาค่ะ
ครัวทะเลหุบเขานะครับทำไมถึงตั้งชื่อว่าเป็นครัวทะเลหุบเขาครับคุณมด
จริงๆร้านอันนี้เป็นคุณแม่มาทำก่อนนะคะแล้วด้วยที่บ้านทำฟาร์มกุ้งเองด้วยอะไรด้วย
อ๋อโอเค ครับ
ก็เลยเหมือนเอาทะเลมาไว้ที่นี่อะค่ะ
อ๋อก็เหมือน
ก็เลยได้ที่มาของชื่อร้าน
อยากจะให้พี่มดแนะนำหน่อยดีกว่าครับว่าอย่างแต่ละเมนูมันคืออะไรบ้างอันนั้นผมเพิ่ง
อืม
เห็นแล้วรู้สึก
ได้ค่ะอันนี้ถ้าเป็น
ตื่นเต้นมากเลยคืออะไรอะครับ
อันนี้จะเป็นแกงคั่วปูใบชะครามค่ะอันนี้จะเป็นเนื้อปูใบชะครามจะออก
รสชาติมันใบมันจะเป็นยังไงครับรสชาติ
จะออกเค็มๆมันๆนะคะ
ออกเค็มๆมันๆถ้าอยากได้รสชาติต้องมาเองนะครับ
ใช่ เป็นไงบ้างคะที่ร้านอาหารจะรสชาติรสจัดนิดนึง
อืม ทานได้ครับพอดีผมทานเผ็ดอยู่แล้วครับโชคดีโอ้แต่รสชาติจัดจ้านมากเลยนะครับได้กลิ่นของเครื่องเทศเข้าไปเลยนะ ใบชะครามมันเป็นมันมาจากไหนล่ะครับ
จริงๆใบชะครามอะค่ะจะขึ้นเฉพาะตามดินเค็มอะค่ะ
ดินเค็ม่
ใช
มีกรรมวิธียังไงในการทำบ้าง
จริงๆก่อนเอามาทำอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องล้างแล้วก็ต้มน้ำอะค่ะเพื่อที่จะคั้นให้ความเค็มเขาออกนิดหนึ่ง
อ้อ ครับ อ๋อ
เราถึงจะเอามาแกงได้อะค่ะ
คือถ้าสมมุติเราไม่ต้มไม่คั้นน้ำของตัว ใบ อันนี้ออกเนี่ยคือรสชาติมันจะเค็มเหรอครับเอามาทำปุ๊บเค็มปั๊บเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อผมไม่เคยรู้จักใบชะครามมาก่อนเลยนะเนี่ยแต่ว่าถือว่าเฮ้ยพอเขาเอามาทำนะครับความเค็มก็ไม่ได้มี
ค่ะก็
เยอะขนาดนั้นแต่ว่าก็มีความเอ่อความเข้ากันของตัวสมุนไพรในแกงคั่วนะครับอร่อยมากเมนูนี้หนึ่งเมนูแล้ว
ค่ะ
อันนี้ปลาหมึกอะไรครับเนี่ยพี่มด
อันนี้จะเป็นหมึกผัดกะปิอะค่ะ
หมึกผัดกะปิ
ใช่ค่ะ
รสชาติก็ต้องออกเค็มๆเนาะพี่มดเนาะ
ใช่ค่ะจะออกเค็มๆนิดหนึ่ง
เอามา อืม อืม ปลาหมึกสดอันนี้คือแบบได้รสชาติเลยนะ
ค่ะ
มันจะมีความที่แบบไม่เหนียวจนเกินไปยังแบบอร่อยแบบสู้ลิ้นอยู่นะครับคุณมดครับต้องชิมครับอ่ะอันอันนี้ไข่เจียวชัวร์ๆแต่ว่าอะไรอยู่ข้างบนไข่เจียวครับคุณมด
ค่ะ อันนี้จะเป็นแกงเขียวหวานทะเลแห้งอะค่ะจะเป็นแกงที่ ราดไว้บนไข่เจียวอะค่ะ
สองอันจัดมาแล้วผมว่า <laughs> ชามนี้คงไม่เหลือครับคงจัดอีกรอบนึง
ค่ะ
อืม ผมไม่เผ็ด ไม่เผ็ดมากนะ
อันนี้จะออกจางๆนิดหนึ่งไม่เผ็ดมาก
อืมโอเคอันนี้เมนูนี้สำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดได้เลยนะครับเมนูนี้ ปลาคังชัวร์ๆแต่มันคือเมนูอะไรครับ
อันนี้จะเป็นแกงป่าปลาคังอะค่ะ
แกงป่าปลาคัง
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะมีพวก ที่เป็นกระชายค่ะเป็นมะเขือจะอันนี้จะใส่มะเขือเหลืองด้วยค่ะเพื่อจะให้แกงมันหอมมากขึ้นนะคะ
ครับ อ๋อมะเขือเหลือง
ใช่ใช่ค่ะ
นี่ครับ อันนี้รสชาติเผ็ดไหมครับ
เผ็ดค่ะ
เผ็ดแหละเนาะอ่า
<laughs> ถ้าเป็นแกงป่าต้องรสจัด
อืม ผมมันเอ้ยเอาจริงๆนะมันเป็นรสจัดที่สำหรับใครที่ชอบทานเผ็ดเนี่ย
อ่าค่ะ
รับประทานได้แล้วก็อยู่ในจัดที่แบบกำลังดีครับพอที่แบบทำให้เหงื่อออกกินกับข้าวอร่อยนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เป็น signature ของที่ร้านเลยไหม
อันนี้ใช่ค่ะอันนี้ก็เพิ่มมาเป็นตัว signature อะค่ะ
ครับเรามาต่อกันที่ ปลาทอดอันนี้นี่
ค่ะ
ใบนี่คือให้มาเพื่อที่จะทานด้วยกันใช่ไหมครับ
ให้ทานคู่กันใช่ค่ะอันนี้จะเป็นใบชะพูอะค่ะ
ทานคู่กันเลยนะ เป็นใบชะพลูนะครับนี่น้ำยำมะม่วงนะครับทานคู่กับปลาทอดแล้วก็ใบชะพลูนะครับ
ใช่
นี่นะครับ อืม อร่อยอร่อยอร่อยครับ
ค่ะ
มาที่อีกหนึ่งเมนูนะครับพี่มดครับ
อันนี้จะเป็นผักกูดอะค่ะอันนี้จะเป็นผักขึ้นชื่อของที่นี่อะค่ะ
อ๋อเป็นผักกูด
ใช่ค่ะ
ไอ้ขาวๆนี่คืออะไรครับพี่มด
อันนี้จะเป็นปลาหมึกอะค่ะเป็นไข่พวกไข่ปลาหมึก
อ๋อเหรออ๋อที่นี่ใส่ไข่ปลาหมึกเข้าไปด้วย
ใช่ ค่ะ
ถ้าสมมุติใครมาสวนผึ้งทานผักกูดที่จังหวัดอื่นแล้วนะครับอยากจะรู้รสชาติของขึ้นชื่อจริงๆของอำเภอนั้นเนี่ยเป็นยังไงต้องมาลองชิมดูนะครับสำหรับผักกูดครับ
ค่ะ
นี่หลายเมนูเลยนะครับที่คุณมดเอามาให้ผมชิมนะครับยังไง ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทุกเมนูแล้วกันเป็นเมนูที่แนะนำใครมาที่ร้านนี้นะครับต้องสั่งถ้าสมมุติแฟนรายการอยากจะมาที่ร้านนี้ Search Google Map Search ว่าอะไรครับ
อ่า search ว่าร้านครัวทะเลหุบเขาค่ะจะจะขึ้นที่
ครับ
Google Map แต่ว่าถ้าการเดินทางมาที่นี่ก็ จากตัวเมืองอำเภอสวนผึ้งนะคะ ขึ้นมาทางน้ำตกเก้าโจนเลยซีนารีมาสองกิโลค่ะ
ครับ
ร้านจะอยู่ที่ซ้ายมือค่ะใช่
เลยซีนารีมาสองกิโล ครับ ขอฝากไว้เลย ร้านนี้อาหารทะเลที่สวนผึ้งอร่อยจริงๆเลยนะครับ
ค่ะ
สำหรับช่วงหน้านะครับ เราก็จะพาทุกคนไปเข้าที่พักกันแล้วมาสวนผึ้งทั้งที มันจะมีที่พักอะไรที่ซ่อนเร้นพวกเราอยู่ ช่วงหน้าต้องติดตามกัน แต่ว่าตอนนี้ต้องขอขอบคุณคุณมดมากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณมดมากครับ ทานอาหารอร่อยๆกันไปแล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปหาที่พักกัน บรรยากาศจะน่าพักขนาดไหนและที่พักจะสวยขนาดไหนนะครับ ติดตามกันได้ช่วงหน้าครับ
เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สนับสนุนโดย คอตโต้ไลฟ์ สนับสนุนโดย คอตโต้ไลฟ์ เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับเจ้าของโรงแรมนะครับ บางเวลาคาเฟ่สวัสดีครับพี่แผง
สวัสดีครับ
พี่แผงครับ บางเวลาคาเฟ่ก็เป็นเจ้าของ
ใช่ครับ
ฝั่งที่พัก
ครับ
ก็เรียกว่าบางเวลาคาเฟ่รีสอร์ท
ใช่ครับผม
โอเคนะครับ มีห้องพักอยู่กี่ห้องครับพี่แผง
มีอยู่ แปด ห้องครับ
มีอยู่แปดห้องก็ถือว่าไม่เยอะมากนะพี่แผงนะ
แปดห้องครับห้อง ใช่ครับ เพราะมันไซซ์เล็กด้วย เป็นแบบอบอุ่นบรรยากาศ
ครับ
คือเรามากันแค่ ยี่สิบ คนเราก็สามารถจองที่ได้หมดแล้ว
ยี่สิบ คนก็จองที่นี่ได้หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าสมมติใครอยากจัดทริปแบบเหมือน
ใช่ครับผม
reunion เพื่อนมหาลัยนะครับ ที่นี่คือจัดเต็มได้เลย
เหมาะครับ เหมาะเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่แผงนะครับ พาเราไปเดินดูในรีสอร์ทบางเวลาคาเฟ่กัน
ครับผม ได้ครับ
โอเคครับ ทุกคนตามมาได้เลยครับ
ครับผม ครับ ครับผมเชิญครับอันนี้เป็นห้องสองท่านนะครับผม
ครับ
ห้องนี้ก็จะมี
อ๋อโหมีรูปภาพให้ดูด้วย
ครับผมอันนี้ก็จะออกแนวแบบอาร์ตนิดนึงให้อารมณ์พักผ่อน
ครับ อืม
ครับผมโซนนี้วิววิววิวที่เราได้ก็คือจะมองเห็นโซนด้านล่างทั้งหมด
โอ้ ก็อ่ะตามมาดูห้องน้ำกันครับทุกคนครับ
ครับ ห้องน้ำก็จะแบบง่ายๆตามสไตล์นะครับที่เรา
อืม
adapt
ก็ถือว่าเป็นขนาดที่ไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็ไม่เล็กมากนะครับเพราะฉะนั้นคือมาพักได้สบายๆเลยโอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นกันบ้างแล้วกันครับทุกคน
ครับผม ครับผม ครับ ครับ ครับผมเชิญครับเป็นห้องสี่ท่านนะครับ
แผง
อันนี้จะเป็นครอบครัวนิดนึงครับห้องสี่ท่าน
โหห้องนี้ใหญ่มากพี่
ครับ สำหรับพ่อแม่แล้วก็ลูกสองคนหรือไม่ก็เพื่อนสองคนกับเพื่อนผู้หญิงผู้ชายอะไรเงี้ยครับได้
ครับ นักศึกษาเหมาะมากๆเพราะว่าเราชอบแบบมาเที่ยวกันอยู่แล้วนักศึกษาชอบเที่ยวกันอยู่แล้วนะครับเวลามาต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้และยิ่งมีห้องใหญ่ๆที่รวมกันเนี่ยอันนี้ผมแนะนำเลยนะความเป็นธรรมชาติอย่างมากเลยนะครับ
ใช่ ครับ มุมนี้พิเศษก็คือได้นั่งมองตัวปลาคาร์ฟครับ
อ๋อเห็นพี่แผงบอกว่ามีอีกโซนหนึ่งเหมือนกันคือโซนข้างล่างแล้วเราจะได้เห็นอีกวิวหนึ่งด้วย
ครับ ครับผม แล้วก็มีลำธารด้วยข้างล่าง
มีลำธารด้วยที่นี่
ใช่ครับผม
เออผมอยากเห็นแล้วนะครับว่าลำธารเป็นยังไงนะครับตามมาเลยครับทุกคน
ครับผม อ่าเชิญครับ ห้องนี้จะเป็นห้องที่ได้รับ การตอบรับที่ บ่อยครั้ง
ครับ
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่แขกที่มาพักที่ เห็นแล้วเนี่ยจะต้อง request ว่าอยากนอนห้องนี้
อยากนอนห้องนี้เลย
ใช่ครับ
ตอนนี้นะครับเข้ามาสมมติในมุมนี้อาจจะธรรมดาก่อน
ครับผม
แต่ถ้าสมมติมองมุมนู้นครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนใหญ่ที่เห็นแขกมาพักก็คือมุมนี้จะเป็นมุม meeting
ครับ
นั่งเล่นกีตาร์
โอเค
นั่งบีบงานอะไรกันตรงนี้ครับที่ส่วนใหญ่ที่จะเห็นห้องนี้จะเป็นห้อง
นี่เราสามารถมองเห็นลำธารได้ด้วยนะครับ
ช่วงประมาณปลายตุลา แล้วก็พฤศจิกาธันวาเนี่ยครับ ลำธารจะใส
ครับ
น้ำจะมีปริมาณแบบพอดีให้เราแช่ตัวได้ครับ
โอ้คือลงไปเล่นน้ำได้เลย
ได้เลยครับ
ไม่อันตรายใช่ไหมครับที่นี่
ปลอดภัยครับเด็กๆเล่นได้สบายครับน้ำไม่สูงครับที่นี่
โอเค โอ้มีมุมกินกาแฟด้วย
เซฟมาก
อันนี้คือผมว่าสบายเลยนะอ่ะนั่งแล้วสมมุติว่าจินตนาการว่ามี ว่ามีคนรักมาด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้ผมมาคนเดียวนะครับก็ต้อง ทานกาแฟแบบเศร้าๆกันต่อไป
ครับ
<laughs> อ่ะไปครับพี่แผงพาผมไปดูลำธารหน่อยดีกว่าครับ
ครับ ครับผม ครับผมและโซนนี้คือจะเป็นโซนที่เรานั่งเล่น ถือกาแฟมาแก้วหนึ่ง
อ่าฮะ ครับ
ถือ มานั่งชิงช้าเล่นแต่ส่วนใหญ่แล้วก็เวลาเรามาก็จะได้นั่งแช่เล่นลำธารตรงนี้
เฮ้ย ครับ
เด็กก็ปลอดภัยครับไม่ลึกแล้วก็น้ำไม่เชี่ยวครับ
อืม ตรงเนี้ยสถานที่ตรงเนี้ยผมว่าเหมาะกับการกางเต็นท์มากเลยนะอันนี้ที่นี่ให้กางเต็นท์หรือยังครับพี่แผง
ก็ด้วยครับสำหรับแขกที่มาพักเป็นโซนที่เราเข้าห้องไปเมื่อสักครู่
อ๋อ
แล้วเขาอยากจะมี
อ่ะ
meeting เต็นท์อะไรกันแบบนี้เป็นครอบครัวเขาอันนี้เราก็ยินดี
ครับ แต่ว่าลำธารตรงนี้ ตอนนี้ไม่มันมันไม่มีน้ำเนาะพี่แผงเนาะ
อ่าใช่ครับมันมันมันไปแล้วน้ำมันน้อยไปนิดนึงครับปีนี้ครับถ้ามาเยอะตรงที่เรายืนเนี่ยมันจะก่อนตุลา
ครับ โอเค
แล้วพอสักอ่าประมาณอาจสัปดาห์หนึ่งน้ำมันก็จะลดระดับลงไป
ครับ
ครับมันก็จะอยู่ประมาณสูงกว่านี้หน่อยสีเข้มกว่านี้นิดนึงแต่เล่นได้ปลอดภัยครับ
อืม เพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครนะครับที่อยากจะมาเล่นน้ำที่จังหวัดราชบุรีนะครับที่นี่นะครับก็แนะนำว่าให้ทุกท่านมาช่วงกลางๆตุลาแล้วกัน
ครับผม ครับ ครับใช่ใช่
ช่วงที่น้ำเริ่มแบบกำลังพอดีเด็กเล่นได้แบบปลอดภัย
อากาศเย็นด้วยอากาศเย็นด้วยครับ
อ๋ออากาศเย็นด้วยนี่สำคัญที่สุดเลยนะครับ
ครับผม ครับผม ครับ
คราวนี้ถ้าสมมุติคุณผู้ชม The Diary อยากจะมาเที่ยว
ครับ
มาได้ทางไหนบ้างครับพี่แผง
ในการเดินทางอ่าใช้รถส่วนตัว
ครับ
ขับอ่าเข้าราชบุรี
ครับ
แล้วทีนี้อ่าจากราชบุรีมาสวนผึ้งหกสิบกิโลครับแยกที่ว่าการอำเภอสวนผึ้งเลี้ยวซ้ายแปดร้อยเมตรหรือว่าไปที่ตลาดโอป่อยทางเราจะไปจะจะผ่านตลาดโอป่อยด้วยครับผม
ครับ ก็ไม่ไกลมากจากตลาดโอป่อย
อ่า สามกิโลครับประมาณสาม
สามกิโลจากตลาดโอป่อยโอ้โหแปลว่าแป๊บเดียวเลย
ครับผม ครับผม
ครับเพราะฉะนั้นฝากด้วยนะครับแล้วก็ที่นี่อย่างที่บอกทั้งคาเฟ่ก็มี
ครับ
รีสอร์ทก็มีคือครบทุกอย่างเลย
ครับ ครับผม
ครับอ่ะยังไงวันนี้นะครับเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับ
ครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดเอ่อคอตโต้ไลฟ์มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
ครับ
เอ เจ และสำนักงานกสทชนะครับยังไงก็กลับมาเจอกับพวกเราได้ทางรายการ The Diary มีดีที่เดินทางอาทิตย์หน้าพวกเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนะครับอย่าลืมติดตามกันวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย คอตโต้ไลฟ์ เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า